โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋องรวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะ <laughs> วันนี้ผมก็จะพามาลุยที่ Fortune Tiger นั่นเองนะผู้ชมนะอยู่ค่าย PG นั่นเองนะผู้ชมนะเป็นพี่เป็นน้องกับเกมวัวหรือว่าเกมหนูนั่นเองนะผู้ชมนะ <laughs> อันนี้ผมกดไปไม้แรกก็คือแบบไม้12ไม้เข้ามาเลยนะผู้ชมนะแล้วคูณ10ด้วย bet 5โอ้โคตรเสียดายเลยไม่ได้อัดไปนะผู้ชมนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผู้ชมนะโอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับท่านผู้ชมช่องของอาต๋องรวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ คือรอบก่อนเนี่ย ช่วงนี้ก็คือผมไม่ต้องพูดถึงรอบก่อนหรอกนะก็คือช่วงนี้เลยนะผู้ชมช่วงกลางเดือนมาเนี่ยผมทำคลิปได้ไม่ค่อยที่จะแบบบูมหรือว่าแตกมากเท่าไหร่นะช่วงมาก อย่างน้อยก็เป็นพวกที่แบบเกลือซะส่วนใหญ่นะทุกคนนะแล้วมัน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคกับ ทางผมเท่าไหร่นะผู้ชมนะซึ่งก็ทำเต็มที่แล้วแหละแต่ว่ามันได้แค่นี้นะเต็มที่สุดๆแล้วผู้ชมก็โอเคคลิปนี้เกลือไม่เกลือก็เต็มที่ครับผมใส่แน่นอนงบผมตั้งมา 6,000 แต่ผมเล่นไม่หมดนะเต็มที่จะเหลือ 2-3,000 ประมาณนี้นะครับผมตามสถานการณ์พลิกหน้างานเอาครับผมมา ตามสถานการณ์อ้าว reload ใหม่ครับไม่เป็นไร ตามสถานการณ์ครับพลิกเอาแบบตามจังหวะคือหน้างานไปเลยนะ ไป ถ้าได้ก็โอเคครับไม่ได้ก็ปล่อยครับผู้ชม มาเทอร์โบไปเลยครับ คือมันเกลือจริงนะครับช่วงนี้ผมว่าจะเว้นช่วงแต่ก็ลองเว้นช่วงไปแล้วนะผู้ชมนะ1วันนะแต่ก็ยังไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ในการแตกของมัน
Nice.
คือเอาง่ายๆอ่ะคือมันยังน้อยอยู่นั่นเองนะทุกคนนะ ยังไม่ได้เยอะอะไรมากครับยังน้อยอยู่
Nice.
30 รอบก็ยังว่าวอยู่ ต้องเบ็ด30ครับ30รอบไปเลย โอ้เมื่อกี้ผมคิดว่าผมเอาเบ็ด30นะ <laughs> แต่ที่ไหนได้เบ็ด5นะครับสวยไหมลูกออกไหมไม่ออกครับ ปล่อยไปเลยวันนี้สบายๆครับได้ก็ได้ครับ
Nice.
คือมันต้องยอมมันน่ะมันต้องมีช็อตที่แบบ มันเอาคืนอยู่แล้วนะเพราะว่าผมมีช่วงที่ peak อยู่ช่วงนึงนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเริ่มจะไม่ peak แล้ว
Nice.
ยังเงียบอยู่นะ ไม่ค่อยโดดเท่าไหร่มา50เลยครับ50รอบครับ 5,000 นะถ้าโดนนะใช่ไหม เบ็ด50 บาท หมดนี่เลยพอดีได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ <coughs> คืออย่างน้อยคูณ10ขอไม้หนึ่งก็พอครับทุกคน เอ้ยมึงจะโกรธอยู่นั่นแหละแม่งไม่ยอมโดดสักทีเลยโอ้โหมึงปล่อยออกมาดิเท่าไหร่ไม่รู้เอาไว้ก่อน1,000ก็เอาครับตอนเนี้ย <laughs> โอ้ตัวนี้แพงอยู่นะ แต่เบ็ด50มันก็ประมาณนี้แหละ คือตอนนี้คือผมต้องการคูณ10มากๆเลยนะ2,500ได้มั้ง
Yeah.
โอ้โหมันจะเป็นอะไรวะช่วงนี้กูถามจริง คือไม่มาเลยนะทุกคนนะแม่งแทบจะไม่มาเลยครับหลายๆอย่างนะ
Nice.
ช่วงกลางเดือนเนี่ยเวลาที่เล่นก็ตามนี้เลยทุกคน ผมอยากให้มาใจจะขาดนะครับแต่มันแทบจะไม่เกิดขึ้นกับผมเลย1,000เหมือนเดิมครับ <coughs> เอาไปก่อนเอาไปก่อน ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
Nice. Nice.
ผมอยากให้มาเร็วที่สุดอะ240แต่เอาจริงๆจะไม่โดดเลยเหรอช่วงนี้คือจะขูดเลือดขูดเนื้อกันจริงๆใช่ไหม
Nice.
ผมสู้เต็มที่อ่ะ 4,000 นะถ้าได้ก็โอเคครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
Nice.
คือไม่โดดเลยนะตั้งแต่นั่งเล่นอยู่เนี่ยคือไม่มาเลยครับ100 กว่ารอบแล้ว
Nice.
คือสู้เต็มที่เท่าที่สู้ไหวครับผมอะ
Nice.
1,000อะ อย่างน้อยก็ดีอะ มันไม่ได้โดนแบบยับเลยอะ ออกมาดิโอ้ แม่งเอ้ยกูต่อยแว่นแตกสักทีไหมเนี่ยโอ้โหไอเวน แม่งแทบจะไม่มาเลยกูจะสอยแว่นแม่งอยู่แล้วเนี่ยไอ มา ได้ทีละพันทีละพันไปต่ออยู่วะ ก็ยังสู้เหมือนเดิมเลยวะ กูขอแค่รอบเดียวแต่ถ้ารอบเดียวมาแล้วไม่ถึงคูณ10นะผมหยุดเลยทุกคน คือเป็นรอบนี้ที่ผมเล่นทำคลิปแล้วแบบ ฝืนตัวเองมากนะครับฝืนธรรมชาติแบบฝืนมากๆเลยครับ
Nice.
มันประมาณ100เท่าไหร่แล้วเนี่ย150แล้วมันไม่ใช่150มัน180รอบแล้วยังไม่โดดด้วยนะ
Nice.
คือเอาวายมาก็เท่าเดิมครับ
Nice.
สะสมได้เท่าเดิมเนี่ยผมอาจจะหยุดเลยครับเพราะว่าผมสู้เต็มที่อ่ะเข้าเนื้อด้วย 4,000 กว่าจากที่พูด 4,000 กว่าบาทนะ เข้าเนื้อด้วยครับตอนนี้
Nice.
เนื้อเยอะเลยแหละ แล้วไม่โดดไม่อะไรเลยนะทุกคนนะซึ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
Nice.
โอ้พอครับผู้ชมมันต้องหยุดแล้วเพราะว่ามัน เกินงบที่ผมตั้งไว้มากครับผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับท่านผู้ชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ แย่ครับผู้ชมช่วงนี้